สวัสดีค่ะ พบกับ EP ที่ 7 เลขศาสตร์ พลังแห่งตัวเลข ความอัศจรรย์ของตัวเลข อิทธิพลและความหมาย สำหรับคลิปนี้ จะมีความหมายของตัวเลข 61 ถึง 70 ไปดูกันเลยค่ะ เลข 61 เลขแห่งลาภยศ จะได้รับความเมตตาอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ เป็นนักวางแผน มีความละเอียดรอบคอบ มีแบบแผนที่ชัดเจน ชีวิตจะประสบความสำเร็จ ได้อยู่ในตำแหน่งใหญ่โต มีอำนาจ มีชื่อเสียง มีบริวาร เลข 62 มีวาจาเป็นทรัพย์ มีวาทศิลป์เป็นเลิศ รสนิยมดี มีเสน่ห์น่าคบหา มีความอ่อนโยน ชอบศิลปะ มีดวงเรื่องการเงิน หาเงินเก่ง ทรัพย์สินเงินทองไม่ขาดมือ มีคนคอยให้การอุปถัมภ์สนับสนุนอยู่เสมอ เลข 63 เลขแห่งความสุข ความสมหวัง ทั้งการงาน การเงิน และความรัก เป็นคนมีพรสวรรค์ หาเงินเก่ง มีวาจาเป็นทรัพย์ หยิบจับธุรกิจอันใดก็มักจะเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จจนร่ำรวย เป็นคนตรงไปตรงมา บางครั้งก็เอาแต่ใจ มีเสน่ห์เหลือหลาย ผู้คนนิยมชมชอบ จึงมีคนเข้ามาให้เลือกมากมาย ถือว่าเป็นเลขที่ดีมาก เลข 64 เลขแห่งความสุข และความสำเร็จ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ วาจามีเสน่ห์ มีวาจาเป็นทรัพย์ พูดจาไพเราะน่าฟัง ทำให้ผู้ได้ฟังประทับใจ มีความโรแมนติก อ่อนหวานอ่อนโยน ช่างเอาใจใส่ จึงมีคนรักใคร่มากมาย มีเพื่อนมาก มีกัลยาณมิตรที่ดี มักมีโชคดีอยู่เสมอ หาเงินเก่ง มีรายได้หลายทาง ชีวิตประสบความสำเร็จดี มีความเจริญก้าวหน้า เลข 65 เลขคู่ทรัพย์คู่โชค เลขแห่งความสุขสมหวัง เลขแห่งทรัพย์สินเงินทอง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ชีวิตที่สุขสบาย ราบรื่น เป็นคนฉลาด มีปัญญาดี เก่งรอบรู้ เข้าอกเข้าใจผู้อื่น จะได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ มักประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว มีโชคดี ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน และความรัก เลข 66 เลขมหาเสน่ห์ เป็นผู้มีเสน่ห์มาก ทำให้ผู้คนชื่นชมชื่นชอบ มักเข้าหาด้วยความหลงใหลได้ปลื้ม เป็นคนมีรสนิยมดี ร่าเริงสดใส อ่อนหวานน่ารัก โรแมนติก ช่างเอาอกเอาใจ หาเงินเก่ง มีรายได้หลายทาง แต่ก็มักใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ติดความหรูหรา จึงควรระวังปัญหาด้านการใช้จ่ายเงินทอง เลข 67 เลขแห่งความผิดหวัง เลขแห่งการสูญเสีย ชีวิตมักเจออุปสรรคมากมาย มีภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูดี เหมือนมีชีวิตที่ดี มีความสุขสมหวัง แต่กลับมีปัญหาทั้งด้าน การงาน การเงิน และความรัก ชีวิตเต็มไปด้วยปัญหา ภาระ ความทุกข์ ความเศร้า ให้ระวังโรค เกี่ยวกับมดลูก ต่อมลูกหมาก และกระเพาะปัสสาวะ เลข 68 เลขแห่งความมัวเมา เลขแห่งความลุ่มหลง มักงมงายหลงผิด บางราย คลั่งในศาสนา ชอบความสนุกสนาน ชอบสังสรรค์ หลงในสังคม มักเกี่ยวข้องกับอบายมุข ธุรกิจสีเทา เป็นคนฉลาดแกมโกง หาเงินเก่ง แต่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายเกินตัว ใช้ชีวิตโดยขาดการวางแผน ต้องทำอะไรด้วยตัวเอง ขาดคนช่วยเหลือ จึงมักไม่ประสบความสำเร็จ เลข 69 ผู้มีความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์สุนทรี มีความเป็นศิลปิน โลกส่วนตัวสูง รสนิยมดี มีเสน่ห์ โรแมนติก ช่างเอาอกเอาใจ มีเพื่อนฝูงรักใคร่ มีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีโชคแบบไม่คาดฝัน ชีวิตสุขสบายไม่ลำบาก การเงินดี หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่ง ควรวางแผนในการใช้จ่าย เลข 70 เลขแห่งความทุกโศก เลขแห่งเคราะห์กรรม ชีวิตมักเจออุปสรรค และปัญหามากมาย ชีวิตมักโดดเดี่ยว ไร้ที่พึ่งพา ไร้คนช่วยเหลือ ต้องทำงานหนัก ต้องพบกับความเครียด ความกดดัน แม้เป็นคนที่ขยัน อดทน สู้งาน มีความรอบคอบ แต่ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ให้ระวังโรคอัมพาต โรคกระดูก และเส้นเอ็น ติดตามความหมายของตัวเลข 71 ถึง 100 ใน EP ถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ โชคดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชม เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวน่าเหลือเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คาถาเสริมดวง เสริมบารมี เสริมเสน่ห์เมตตา เลขมงคล เบอร์มงคล อิทธิพลของตัวเลข และศาสตร์มงคลอีกมากมาย ได้ที่ช่อง บุญญาปาฏิหารย์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ